อ่าครับเกมเริ่มเจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวานะครับ <laughs> วิ่งเลยบอลแต่เขาสองเก็บได้โดยสุรเชษฐ์ไหลต่อไหลมาให้กับสมเจตปัดไปทางสองอ่าโดนดักทิ้งได้ซะก่อนแล้วครับ
บุกขึ้นมาชุดแรกของชัยนาทครับ โอ้โหกองหลังเชียงรายลงกันไม่ทันนะครับแบ็คขวาซากิริน หลุดจากตำแหน่งครับ สมเจตเปิดเข้ากลางแต่ซากิรินครับก็กลับมาแก้ตัวนะครับหม่งทิ้งไม่ได้
เลือกไปทางเสาสองไอตัวแถวสองโขกยกเข้ามาดูนี่ตู้โอ้ตรงอิทธิรัตน์ อ่าแต่เหมือนว่ามีเสียงนกหวีดดังขึ้นแหละครับจังหวะเข้ามาโขกเนี่ยเกียรติประวุฒิโดนกดแล้วครับ
มีฟาวไปก่อนแล้วครับ ก็ฟาวในจังหวะของตัวที่ได้ขึ้นโขกนั่นแหละครับ
จะเป็นโจเตเคือน เล่นโดยบรูโน่เปิดมาที่เสาแรกแล้วดักไว้ได้แถวสอง เหมือนจะมีฟาวกันแล้วครับจังหวะที่ ขึ้นโขกเกียรติประวุฒิสายแววปะทะกับสมเจตครับเกียรติประวุฒิฟาว
อืม เกียรติประวุฒินี่ล็อกเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับ ถึงแม้ว่าบอลจะถูกโขกมาแต่ผู้ตัดสินก็ ให้ฟาวล์กับทางชัยนาทไป
บรูโน่ เปิดเปิดให้กับเกียรติประวุฒิสายแววย้อนหลังย้อนไปนาตามีมีสลูตะโอ้โห
โอ้โหได้แปรแล้วแต่ว่าตรงตัวของณัฐพงศ์ครับ บุกขึ้นมาชุดนี้ของเชียงรายครับ โอ้โห ผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบมาเลยนะครับแล้ววิ่งมาแปดแถวเส้นสิบแปดหลาครับโอ้โหยิงได้ไม่แรงพอนะครับซารุตะถึงแม้ว่าจะเข้ากรอบครับแต่ว่าณัฐพงศ์ก็ยืนตำแหน่งดักรอไว้อยู่แล้วครับ
ผายมือมาของซาลูตะให้ดานิโลโอ้โห
โอ้โห
ไม่แม่นไม่ได้จบครับ
ใจกว้างเกินเหตุหรือเปล่าครับลูกนี้สำหรับซารุตะครับ โอ้โห คือก็เห็นว่าดานิโลอยู่ในจังหวะที่น่าจะเข้าฮอสได้นะครับน่าจะได้ยิงเน่งๆกว่าแต่ดานิโลก็เหมือนโดนซารุตะหลอกไปด้วย
โอ้ดูออกบอลไม่พ้นอีกแล้วรุรัชดับมาเข้าทางของซารูตะโอ้โห
โอ้โหคราวนี้ก็ถากเสาไปอีกครับ <laughs> ห้านาทีที่ผ่านมานี่หลุดขึ้นมาสามครั้งเลยนะครับซารุตะฮิโรโนริครับแต่ว่าก็ ยังแค่เกือบเท่านั้น โอ้โห ยิงไปติดเซฟหนหนึ่งนะครับจ่ายให้เพื่อนแล้วไม่ได้จบหนหนึ่งแล้วมาคราวนี้บอลกระเด้งมาเข้าทางเขาอีกแล้วครับพักอกแล้วตวัดซ้ายแต่ว่าหักข้อมากไปครับลูกยิงของรุ่งรัฐที่ติดบล็อกมาก่อนครับ โอ้โหแต่ก็โดน ตัวพุ่งบล็อกเข้ามา สองสาม คนนะครับเลยพยายามยิงฉีกครับ บอลก็เลยหลุดเสาไปนะครับซารุตะที่ฤดูกาลนี้ยังทำประตูไม่ได้
มาดูกฤษฎีเล่นกับรุ่งรัตน์ขึ้นมาที่กฤษฎีเกี่ยวได้อ่าข้างในรอแล้วบรรจงของกฤษฎีมาที่ดานิโลโอ้โหณัฐพงษ์ยังไม่พ้นนะครับมาทางสลุตะแถวสองแถวสองรอสลุตะไม่ได้ให้แล้วจังหวะไม่มีช่องต้องเปิดแล้วเปิดไปย้อนลึกเกินไปได้แค่เตะมุมแล้วครับ
โอ้โห ปริญญาเองก็ไม่ไว้ใจครับถึงแม้ว่าด้านหลัง ที่เสาไกลของฝั่งเชียงรายนี่จะยังดูไม่มีใครมาทันก็ตามครับ โอ้บอลริมเส้นเส้นของเชียงรายเปิดมาแต่ละครั้งนี่ได้ลุ้นน่ากลัวเลยนะครับณัฐพงศ์ออกมา ปัดเอาไว้ได้ก่อนครับไม่ยอมให้บอลถึงศีรษะของดานิโลครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ออกนี่ดานิโลได้โขกไปแล้วนะครับ
ไหลต่อไปซ้ายรุ่งรัตน์ภูมิจันทร์ทึกโอ้โห ไม่ได้โอ้โหณัฐพงศ์
ไม่เข้า
super save ครับ
โอ้โหควักออกมาได้หวุดหวิดครับ ไม่มีดวงครับรุ่งรัตน์บอลชนคานแล้วตกลงมาเดี๋ยวต้องดูว่า ข้ามเส้นไปแล้วหรือยังมากน้อยขนาดไหนครับเกือบสวยเลยนะครับลูกนี้ไปชนคานแล้วเด้งลงมายังไม่ข้ามเส้นประตูครับเด้งออกมาด้วยซ้ำนะครับเด้งออกมาแล้ว
ยัง
โอ้โหณัฐพงศ์บอลชนตัวแล้วไปชนเสาครับแล้วนอนอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับก็เลยเอามือควักทิ้งไปได้หวุดหวิดเลยครับ ควักทีแรกไม่เจอด้วย
นี่หรือว่าย้อนหลังมาย้อนมาให้กับทาง กฤษฎีดึงจังหวะมันเปิดไม่ถนัดนักแล้วบรูโน่งัดยกยกแล้วตามนี่ต่อได้ super save ของทางแล้วไล่ทีนึงดานิโลก็โอ้โห เป็นโจใจเขื่อนมาช่วยบล็อกได้ยังขึ้นนำไม่ได้ครับทางเชียงราย
โอ้โหสองดาบยังไม่เข้าครับ ณัฐพงศ์เซฟจังหวะแรกเอาไว้ได้นะครับแล้วเพื่อนมาช่วยบล็อกในจังหวะสอง โอ้โหแต่กองเชียร์เชียงรายดึกเลยครับเพราะว่าขึ้นมาแต่ละชุดตอนนี้นี่ได้จบแบบมีลุ้นหวาดเสียวโดยตลอดครับดูครับบรูโน่กระดกมาได้แล้วดีดทันทีนะครับโอ้โหเทคนิคยอดเยี่ยมครับณัฐพงศ์นะครับที่เซฟเอาไว้แล้ว ตามซ้ำมุมแคบครับโดยดานิโลก็ยังไปติดบล็อกอีก
สัญญาณมา คนขยับเป็นบรูโน่ที่ซัดตรงพึงตรงตัวณัฐพงศ์
ยิงลูกนี้นี่ เข้ากรอบก็จริงแต่ว่าน้ำหนัก ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ ณัฐพงศ์ก็ไม่หลงกับตัวที่ วิ่งโฉบมากวนสมาธิด้วยนะครับ ปักหลักแล้วก็รับเข้าซองไว้ได้หนึบ
ให้ได้เปรียบจังหวะนี้รุ่งรัตน์ดึงจังหวะบรรจงมาที่เสาแรกมันลึกเกินไปโอ้โหดานิโลก็ไม่ได้เข้า
โอ้โห
อ่า
ณัฐพงศ์ก็ไม่ได้ออกด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าจริงๆแล้วเปิดลูกนี้ค่อนข้างสวยนะครับคือถ้าดานิโลพุ่งเข้าหาตั้งแต่จังหวะบอลออกจากเท้า น่าจะมีโอกาสครับ แต่อาจจะบอลฉลับนิดๆด้วยเลยครับทำให้ดานิโลนี่ชะงักไปเอง
อืม เชียงรายได้ทุ่มทุ่มไปแล้วครับซากิลินฝ่าเองฝ่าได้ด้วยอาครับหายไปวูบแล้วดูว่าซ้ายของซากิลินโอ้โหสามเหลี่ยม ยังขึ้นนำไม่ได้ครับยังศูนย์ศูนย์
เกมมาดุเดือดในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ สรุตะก็พยายามจะ ชิงจังหวะครับไม่ยอมให้อัสมิงได้พาบอลสวนไปนะครับ แต่เข้าลูกนี้ก็เข้าอันตรายครับ ผู้ตัดสินปล่อยไปนี่อาทิตย์ เกือบโดนเตะเข้าหน้าเหมือนกันดูครับซากิรินลากมาแล้ว มั่นใจในซ้ายของตัวเองนะครับไม่ไหลให้ดานิโลเลยครับแล้วหวดลูกนี้ก็เสาเต็มๆเลยครับทั้งเสาทั้งคานเลยครับครึ่งแรกของเชียงราย
ประตูที่สะเทือนเลย
ใช่ครับ
หนักหน่วงมาก ครับ อีกสี่สิบห้านาที หากสัญญาณมาแล้วอาทิตย์ ตักตักยิงเลยนะครับลูกนี้โอ้โหดีที่นันพงษ์เนี่ยไม่หลงครับ
แล้วต้องปัดไว้ก่อนเลยครับณัฐพงศ์เพราะว่าเสาไกลก็ยังมีบรูโน่โฉบมาอยู่นะครับ ฟรีคิกโค้งมาของอาทิตย์ครับ โอ้โหถือว่ายังออกดีเลยนะครับณัฐพงศ์
มาเป็นลูกเตะมุมของเชียงรายดังทันครับสุเชษฐ์ทันทันแล้วบรรจงมาที่เสาแรกโอ้โห สมเจต ยังทำอะไรไม่ได้
โดนเกียรติประวุฒิสายแววเข้ามาขวางครับโอ้โหประกบติดเลยนะครับแล้วขวางเอาไว้ครับทำให้ สมเจต มุงออกไปเองครับ เกียรติประวุฒิไม่ละสายตาเลยครับเนี่ยครับเลมองสมเจตตลอดครับว่าจะขยับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เลยทำให้จังหวะพุ่งโขกของสมเจตมาได้แบบไม่สุดตัว
เจอบังโดยกฤษเดียวฝ่าได้มุดมาแล้วไหลต่อให้กับทางสมเจตสัตบุตรเปิดเปิดมาถึงเลนานเลนานดาวซิวา ตัวซ้ำอ่ะครับดูติงง่ายอยู่ที่สุเชษฐ์ให้เลนานใหม่เลนานดิจะเอาทุกแถวสองจิตปัญญาโอ้โห
โอ้โหสองซ้ายครับของฝั่งชัยนาทครับโอ้โหดาบแรกนี่ เรนานครับ ล็อกหนีแล้วยิงไปติดเซฟของอินทรัตน์นะครับปัดชนเสาครับ แล้ว ปล่อยไหลมาอีกทีนึงจิตปัญญาก็กดไม่ลงอีกโอ้โหเป็นเซฟของอินทรัตน์ครับที่ช่วยเอาไว้ได้นะครับ <laughs> เสาประตูฝั่งนี้นี่ทำงานหนักเลยครับ โอ้โหคราวนี้เป็นชัยนาทบ้างเอาแล้วครับครึ่งหลังนี่ อย่างน้อยๆก็ดูเหมือนว่าจะได้ขึ้นมาเล่นในแดนของเชียงรายบ่อยครั้งขึ้นครับ
บรูโน่ดึงจังหวะย้อนย้อนมาให้กับดานิโลโอ้โหมันโดนเหมือนจะโดนยอดรักมาชิงจังหวะเคลียร์ก่อนนะครับ
โอ้โหง้างไปแล้วด้วยนะครับ ดานิโลดูครับเล่นชิงจังหวะแล้วมาก็เป็นยอดรักเองเลยครับที่ไม่ยอมเช็คล้ำหน้ากับเพื่อนเขานะครับก็เลยต้องมาตามแก้ครับแต่ก็ยังดีดทิ้งไม่ได้หวุดหวิดครับ
อืม ลูกเตะมุมของเชียงราย เคลียร์มาเข้าทางของรุ่งรัตน์ภูมิอาทิตย์อาทิตย์สุนทรพิษมาไปแฉลบซะก่อนครับ
โอ้โห ไป ดูครับต้องดูว่าไปยิงติดคนที่นอนอยู่กับพื้น <laughs> ออกไปเองหรือเปล่านะครับพิชิตที่ ก็ล้มแล้วยังไม่ลุกครับ ครับพิชิตโอ้โหพอตวัดตีลังกาไปแล้ว <laughs> เหมือนโดนเหยียบเข้าไปด้วยครับ แล้วไปเข้าทางอาทิตย์ยิงมา
<laughs> ใช่
โอ้โห ฉลับสองต่อแล้วครับ
ครับ
โอ้โห
ให้ไปที่ เดนนิสโยกได้ซ้ายของเดนนิส
มันไปไหนไม่รู้เลยครับลูกนี้ <laughs> ตัวสำรองที่ ลงมาในครึ่งหลังครับเดนิสมูริโย โอ้โหแลกหมัดกันเลยนะครับ ดานิโลพยายามลากแหวกมาหาช่องยิงไม่มีช่องก็ไหลต่อครับ เดนิสมูริโยเองช่องก็ยังไม่เปิดดีครับเป็นจังหวะที่ค่อนข้างฝืนยิงไปหน่อยครับ แตะแล้วปั่นพยายามจะให้อ้อมตัวยอดรักแต่บอลไม่โค้งเลย เป็นฝั่งที่กลายเป็นว่าอาจจะต้องเร่งร้อนไปเองนะครับ
เชียงรายจะมีสัญญาณมาแล้วนะครับจะมีการเล่นที่เหนือความคาดหมายแค่ไหนเป็นอาทิตย์ที่ซัดก็ไม่ได้ลุ้น
นั่นแหละครับบอลโค้งลงมาไม่ทันครับอาทิตย์ ยิงมุมยากด้วยนะครับมุมเท้าซ้ายแล้วบอล เลี้ยวไปทางเสาไกลครับแต่ก็โด่งไปเยอะ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วบอลย้อยไปทางดานิโล
โอ้โห ก็ยังได้แต่เสียดายอยู่เหมือนเดิมครับดานิโล ยิงทิ้งยิงขว้างเลยครับตอนนี้ โอ้โหแต่หาพื้นที่ในการไปรอเล่นบอลได้เก่งนะครับแล้ว โอ้ฝั่งชัยนาทเผลอครับตัวประกบที่อยู่ใกล้ๆเขาไม่ได้วิ่งตามมานะครับเรนานซิวาครับของทางฝั่งชัยนาท เปลี่ยนครบสามนะครับชัยนาทบอลบอลของเชียงรายได้หวดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมครับ super sub ครับเดนิสมูริโย เฉียบขาดจริงๆครับโอ้โหเรียกว่าเป็นจังหวะที่ ฝั่งเชียงรายรอคอยมานานครับ หลังจากที่ยิงนกตกปลากันไปครับ มาคราวนี้มูริโยครับโอ้โห กดเปรี้ยงเดียวสามเหลี่ยมเลย ดูครับบอลตักเข้ากรอบเขตโทษโขกสกัดไม่ขาดโอ้โหไม่ต้องจับเลยครับเดนิสมูริโยครับกองหน้าชาวบราซิเลียน ไม่ต้องเซฟเลยครับบินยังไงก็ไม่ถึงครับคราวนี้ณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ โอ้โหวอลเล่ลูกนี้ขวา เข้าข้อเต็มๆเลยครับมูริโยประตูที่สองของเขาใน ฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เคยทำประตูชัยให้เชียงรายชนะสุพรรณบุรี หนึ่งศูนย์ เมื่อนัดเปิดฤดูกาลครับ มาเกมนี้เขาก็ทำประตูขึ้นทำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงท้ายเกมอีกแล้ว โอ้โหชนกันนี่เอาแล้วหวดลูกนี้ติดเซฟของอินทรัตน์ปัดทิ้งครับโอ้โหตัดมาอีกทีได้ยิงนะฝั่งชัยนาทแต่ไปตรงตัวอินทรัตน์ครับโอ้โหช่วยโอกาสทองที่จะตีเสมอครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่า เติมขึ้นมายิงเองเลยหรือเปล่านะครับสมภพ โอ้โหดูครับโขกชงเข้าในแล้วหวดตามน้ำโอ้โหมันไปตรงตัวไปหน่อยแล้วอินทรัตน์ไวนะครับโอ้โหเติมมายิงเองเลยครับสมภพที่ overlap ขึ้นมาครับ แต่ดูครับโอ้โหฉลองยังกับทำประตูได้เลยครับอินทรัตน์เซฟลูกนี้ อ้าวแล้วไม่มีเรื่องกันครับโอ้โหเกมกำลังจะจบอยู่แล้ว ต้องต้องรีบคว้ากันเลยครับต่างฝ่ายต่างต้องรีบห้ามครับ เรายังไม่เห็นว่าเกิดอะไรนะครับ เดี๋ยวดูครับมีผลักอกกัน เดนิสมูริโยตวัดไป ตบหน้าครับ แล้วเลยมีคู่บรูโน่จะมาเอาเรื่องที่ยอดรักอีก โอ้โหอาทิตย์บุจินดาครับที่โดนตรงนี้เข้าไปครับโอ้โห ตวัดมือตีหน้าเลยครับ
น่าจะแดงอ่าครับถูกต้องครับถูกต้องครับเดนิสโดนแดงไป
อื ม
ก็ถือว่าเป็นเป็นการตัดสินที่ถูกต้องผู้ตัดสินถือว่า วันนี้มโนสกรเองก็มีจังหวะจากคนที่พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับไปถามผู้ช่วยถามคนที่ในการแล้วก็มาตัดสินใจปรามก็ควรจะแดงแล้วก็เหลืองอ่าครับถูกต้องอย่างนี้ถือว่าตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จบเกมเป็นว่าเชียงรายก็ ทำได้มอบของกันในคุณพ่อธรรมทานสโมสรได้แล้วครับ
ก็เฉือนชนะ ชัยนาทไปวุดวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูชัยนาทีที่แปดสิบเก้าของเดนิสมูริโยครับรักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้นะครับเชียงรายหกเกมแรกมีสิบสองคะแนนครับขึ้นไปอยู่ในท็อปห้าแล้วนะครับ ส่วนทางชัยนาทแพ้เป็นนัดที่สี่ติดต่อกันครับแล้วก็เป็น ความพ่ายแพ้ ที่บ้านของเชียงรายสี่ปีติดด้วยนะครับ ตอนจบก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับคู่นี้ทั้งๆที่ก็เล่นกันมาแบบสมศักดิ์ศรีโดยตลอดนะครับ
ครับอ่าครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ